สวัสดีค่ะป้าสุค่ะป้าสุจะเอาเสื้อตัวนี้มาให้ดูนะคะ เสื้อตัวนี้เนี่ยมีขนาดรอบอกเนี่ยนะคะ39นิ้วนะ แล้วก็ยาวลงมาเนี่ยตั้งแต่ตรงเนี้ยวัดตั้งแต่บ่าลงมาตรงเนี้ยค่ะ นะจนถึงชายเสื้อเนี่ยนะคะ18นิ้วครึ่งนะคะ คอลึกคือวัดตรงปุ่มกลางกระดูกตรงคอของเราลงมาจนถึงตรงเนี้ย2เซนนะคะ แล้วก็เราใช้ทั้งหมด <laughs> เราใช้ทั้งหมดเนี่ย102ดอกบวกกับอีกครึ่งดอกอย่างนี้ อันนี้ครึ่งดอกนะคะเนี่ยครึ่งตรงเนี้ยนะคะ ตรงมุมเนี้ยหน้าหลังนะคะอย่างละครึ่งเนี่ยสี่ชิ้นนะ แต่ใหญ่ๆอย่างเงี้ย102ดอกนะคะ โดยที่84ดอกเนี่ยคือเป็นดอกปกตินะ แล้วก็แถวนี้18ดอกเนี่ยเป็นดอกที่ เขาเรียกอะไร แถวสุดท้ายแถวที่5ของดอกเนี่ยนะคะเราให้เขาเพิ่มโซ่ ช่วงงานละ1โซ่นะคะ เพื่อให้ตรงเนี้ยตรงสะโพกเนี่ยนะคะ มีความบานออกมาขยายได้แบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดอกของเรานะคะ ดอกของเรานี่มี5แถวนะ เป็นวงกลมแล้วก็มาเป็นสี่เหลี่ยม เปลี่ยนมาเป็นสี่เหลี่ยมนะ ก็ต่อกันไปเรื่อยๆนะ จนถึงเนี่ยใต้รักแร้เนี่ยใต้รักแร้เนี่ยนะคะ เป็นปกติ พอด้านบนเนี่ยคือเราคิดว่าเราจะไปใส่เสื้อซับ ไม่ใส่ซับในของเสื้อตัวนี้ ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยปิดด้านบนขึ้นไปเพื่อไม่ให้ มันดูบางเกินไปนะคะ เป็นอีกแถวหนึ่งแล้วถึงค่อยถักตรงนี้ ส่วนตรงนี้เนี่ยเราเริ่มตั้งแต่คอค่ะ เริ่มตั้งแต่คอนะคะ ถักลงมาค่ะ เป็นตาข่าย เป็นลายตาข่ายลงมาแล้วก็มาชน มาถักติดกับแถวสุดท้ายของช่วงดอกบนนะ ส่วนตรงนี้ก็ถักด้านบนกลับขึ้นไปอีกนิดนึงเพื่อไปทำริ้วลูกไม้ตรงนี้ค่ะ นะ ส่วนตรงแขนนะคะ ตรงแขนเดี๋ยวป้าสุให้ดูนะ ตรงแขนนี้เราก็ทำริ้วเหมือนกันค่ะ อย่างนี้นะคะ เป็นริ้วๆนะ แล้วก็ ด้านนี้ค่ะ ตรงชายเสื้อเราก็ถักต่อให้เป็นริ้วเหมือนกันค่ะ คือเสื้อตัวนี้เนี่ยมีระบาย มีความแบบมีความหญิงมากนะคะ ส่วนตรงคอนะคะ เดี๋ยวให้ดูลายตรงคอนะ ลายตรงคอก็เป็นแบบนี้ค่ะ พอกลับขึ้นมาด้านบนแล้วเราก็ถักเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นริ้วๆแบบนี้นะ ให้ดูอ่อนหวานนะคะ เพราะฉะนั้น เสื้อตัวนี้ก็ต่อกันเป็น6แถวนะ 1 2 3 4 5 6 โดยที่แถวที่1เรามีแบบครึ่งดอกนะคะ แล้วแถวสุดท้ายก็เพิ่มโซ่ ในส่วนรอบสุดท้ายของช่วงดอกนะคะ ดอกเขามีขนาด6เซนนะคะ ดอกปกติจะมีขนาด6คูณ6เป็นจัตุรัสนะคะ มี5แถวแล้วก็6คูณ6แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยจะเป็น ถักคล้ายเดิมแต่เราบอกว่าแถวนอกก็คือเพิ่มโซ่นะคะเพราะฉะนั้นจะมีขนาดประมาณ6 เซนครึ่งค่ะ นะคะ ก็เลยป้าสุก็มาเล่าให้ฟังถึงเสื้อตัวนี้แล้วเดี๋ยวป้าสุจะแกะลายหรือว่าจะหาลายของเดิมของดอกนี้มาให้นะคะเพื่อจะได้ไปถักต่อกันได้แล้วก็ มาติดเป็นเสื้อให้ได้นะคะโดยที่แบบนี้นะคะ ตรงริมเนี่ยจะเป็นครึ่งดอกเห็นไหมคะ ครึ่งดอกหน้าหลังแบบเนี้ยนะเพราะว่าตรงนี้จะเป็นรักแร้เพราะว่าตรงกลางเขาเนี่ยจะครบ8แถวนะคะเพราะฉะนั้นอีกครึ่งครบ8ดอกนะคะเพราะฉะนั้นอีกครึ่งดอกก็จะอยู่ใต้รักแร้นี้แล้วก็อีกครึ่งดอกก็จะอยู่ใต้รักแร้นี้ก็จะรวมเป็น9ดอกนะคะ แบบนี้ค่ะ